ร้อยเลย กูปิดใส่แว่นดีกว่า
เดี๋ยวมือถือต้องขอต้องขอเพื่อนเอา เดี๋ยวมือถือต้องขอต้องขอเพื่อนเอาว่าไม่รู้ช็อตนั้นจะมีหรือเปล่า
งานสอบสวนแจ้งให้เรามาทำการตรวจหาหลักฐานที่ที่ภายในรถนะคะ ทั้งภายในและก็ภายนอกเราก็จะทำการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ เพื่อเอาให้พนักงานสอบสวนไปประกอบในสำนวนนะคะ แต่ในส่วนของหลักฐานเนี่ยเราเราจะพูดบอกไม่ได้นะคะในในในส่วนนี้
แต่ว่ามีจุดไหนที่เราต้องแบบดูเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยไหมคะนิติ
ก็พนักงานสอบสวนจะเน้นมาว่าอยากหาคราบเลือดอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็จะเน้นให้ตรงนั้นเลยค่ะ
อ๋อเน้นเน้นเรื่องการหาคราบเลือด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเน้นว่ามีเลือดมีอะไรไหมในในรถเนี่ยค่ะ
แล้ว นำไปตรวจนี่ใช้เวลานานแค่ไหนอะคะกว่าจะได้ผล
หมายหมายถึงตรวจ
ตรวจหาคราบเลือดอย่างว่าแบบมีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อรู้เลย เราจะรู้เลยว่าเป็นเป็นเลือดหรือเปล่าเป็นเลือดคนไหม
อืม
อันนี้เรารู้เลยค่ะ แต่ว่าในส่วนว่า จะเป็นเลือดของใครอะไรยังไง จะต้องส่งห้องแลบอีกทีหนึ่ง
เบื้องต้นมีมีใช่ไหมคะ
อ่า <laughs> เดี๋ยวไว้ถามร้อยเวรดีกว่านะคะ ถ้าท่านในส่วนนี้
มีบริเวณตรงข้างหน้าไหมเพราะว่าน้องก็นอนอยู่ตรงข้างหน้า
ก็ อ่าส่วนนี้เราเราเราบอกรายละเอียดไม่ได้นะคะ ว่าว่าเราอะมาทำการหาหลักฐานตามที่พนักงานสอบสวนร้องขอนะคะ
ลักษณะของน้องครับที่มีการพยายามที่จะเปิดประตู เรามีลายนิ้วมือโดยรอบที่ก่อนที่น้องจะเสีย
อันนี้เราเราหาอยู่เราหาให้อยู่ค่ะ
ลักษณะ พบไหมครับ
มีไหม
อืมถ้าถ้าอย่างนี้อย่าอย่าถามเลยนะคะ เดี๋ยวมัน
หนูถามเป็น
<laughs> เอาเอาแค่พอสังเขปนะคะ
หนูถามเป็นความรู้ทางอ่าหลักนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะว่าปกติแล้วเวลาถ้าเกิดว่าเด็กหมดหมดสติในรถเนี้ยมันจะมีคราบเลือดออกมาได้เหรอคะ
ค่ะ เอออันนี้ต้องถามคุณหมอนะคะ ต้องต้องถามคุณหมออะค่ะ ว่าจะมีไหมอะไรยังไงอะค่ะ
บริเวณรถนี่มีร่องรอยการทุบกระจกแบบจนแตกหักเสียหายอะไรอย่างนี้
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่มีถ้าดูดูยังเราไม่พบจ้ะ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มี
อ่าร่องรอยการทุบกระจกกระจกอะไรพวกนี้ค่ะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ร่องรอยตามนิ้วมือของน้องตามกระจกต่างๆเยอะไหมครับที่พบ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวไว้บอกกับพนักงานสอบสวนดีกว่า
แล้วในเรื่องของประตูครับประตูนี่เปิดยากไหมครับ
อืมหมายถึง
ประตูถ้าเกิดสมมติเด็กที่เปิดเนี่ยครับ
อันนี้เราบอกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเด็กบางคน ต้องต้องอยู่ที่ว่าการเลี้ยงดูเขาด้วยค่ะ ว่าสอนให้เปิดปิดอะไรต่าง
เบื้องต้นพบลายนิ้วมือของน้องตรงบริเวณประตูนะคะ
ๆยังบอกไม่ได้ค่ะ
แต่มีหลายเลยใช่ไหมคะมีเยอะเลย
ยังบอกไม่ได้ ก็ก็เราหาอยู่ เราหาให้อยู่ค่ะ เราจะหาให้ครบทุกอย่างเลยอะค่ะ
โอเคค่ะ